มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งโดยนายวิเชียร เตชะไพบูลย์ ประธานกรรมการ เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยดร.สุทัศน์ เตชะวิบูลย์ รองประธานกรรมการ นางศิริกุล โอภาสวงศ์ กรรมการและเลขาธิการและคณะกรรมการมูลนิธิ ร่วมในพิธีปล่อยคาราวานเครื่องอุปโภคบริโภคประกอบด้วย ข้าวสาร บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ปลากระป๋อง น้ำมันพืช น้ำปลา น้ำพริก เจลแอลกอฮอล์ บรรจุถุงผ้าดิบ พร้อมเงินสด ที่ในปีนี้กลุ่มบริษัทนันยาง จำกัดได้ร่วมบริจาคทำบุญ นำออกแจกจ่ายให้กับประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครรวม ห้าสิบ เขต เขตละ ห้าร้อย ชุด จำนวน สองหมื่นห้าพัน ชุด รวมเป็นมูลค่าทั้งหมด สิบห้า ล้านบาท โดยมีนายชวลิต ตวงสิทธิสมบัติ ประธานบริษัทนันยางจำกัด นายชาติชายกุระนำพล ผู้อำนวยการเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย นายพันศักดิ์เจริญสุข ผู้อำนวยการเขตสาทร นายยุทธนาป่าไม้ ผู้อำนวยการเขตภาษีเจริญ พันตำรวจเอกมนัสรุ่งหน้า ผู้กำกับการสถานีตำรวจพลับพลาชัยหนึ่ง พันตำรวจเอกพนมเชื้อทอง ผู้กำกับการสถานีตำรวจพลับพลาชัยสอง พร้อมด้วยอาสาสมัครกิตติมศักดิ์ อาสาสมัครศิลปิน อาสาสมัครกู้ภัย และแขกผู้มีเกียรติร่วมในพิธีปล่อยคาราวาน ณ มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง พลับพลาชัย กรุงเทพมหานคร ขอขอบคุณภาพข่าวคุณเปิ้ล เจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวองค์กรสื่อสารมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง